วันนี้แม่เหนกจะยะจอผักกาดเจ้า จอผักกาดใส่หมูสามจั้น อันนี้เป็นผักที่ปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ติดหน้าบ้าน นี่กำลังงามเลยเจ้า พอละ เออ วันนี้เราจะได้กินจอผักกาดแล้วเจ้า ได้ละเจ้านี่ ยอดอ่อนๆเลย จะอี้ก็ได้สักสักถ้วยหนึ่งอะเนาะ นี่ ไปะเดี๋ยวไปแกงใส่หมูสามจั้นกัน เหมาะขนาดเจ้า สวัสดีค่ะทุกคน แม่เหนกมาแล้ว วันนี้แม่เหนกจะมาชวนทำจอผักกาดค่ะ ใส่หมูสามชั้นนะคะ มาดูค่ะ ส่วนผสมมีอะไรกันบ้างเนาะ มีกะปินะคะ แม่เหนกใช้กะปิเป็นตัวนะคะ เพราะว่าแม่เหนกไม่มีแหนบถั่วเน่าเนาะ เราก็เลยใช้กะปิแบบนี้เนาะ น้ำซุปมันจะได้นัวๆนะคะ มีหอมแดงค่ะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตำกันนะจ๊ะ อันดับแรกเราก็ใส่กะปิก่อนนะคะ แม่เหนกใช้ครกไม้เหมือนเดิมนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่หอมลงไป ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วเราก็โขลกให้เข้ากันนะคะทุกคนนะ ความจริงแม่เหนกอยากพูดภาษาเหนือนะเนี่ย เพราะว่าทำอาหารเหนือเนาะ อ่า เดี๋ยวเราโขลกก่อนนะคะ พอเราโขลกแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็ต้มน้ำให้เดือดค่ะ นะคะ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปที่เราตำไว้นะคะ พอน้ำเดือดอีกรอบนึงนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ใส่หมูสามชั้นลงไปเนาะ แล้วก็ค่อยคนให้เข้ากัน คนให้เข้ากันค่ะ แม่เหนกสอนทำแบบบ้านๆง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนนะ เอาที่มีในบ้านเรานะคะเนาะ พอหมูของเราเริ่มสุกเนาะทุกคนนะคะ ปกติจะต้องใส่แหนบถั่วเน่านะ แต่แม่เหนกอยู่กรุงเทพนะคะ หาแหนบถั่วเน่าไม่ได้เนาะ แม่เหนกก็เลยใช้กะปินะคะ กะปิที่มีกุ้งตัวตัวใหญ่ๆนิดนึงอะนะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ผักกาดเลยค่ะ ใส่ผักกาดลงไป ใส่ผักกาดลงไปเลย เราไม่ต้องปรุงรสอะไรมากเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้หมูและผักของเราก็เริ่มเปื่อยแล้วนะคะ ทุกคนเนาะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียก คนให้เข้ากันค่ะ น้ำซุปเราไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่าเราตำเครื่องไว้เนาะ มันมีกะปินะคะ ใส่เกลือนิดนึงมันก็นัวอยู่แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกทอดลงไปนะคะ พริกทอดโรยลงไปเลย อยากให้ทุกคนได้กลิ่นจังเลย หอมมาก นี่ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ เห็นไหม ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวโรยลงไปเลย นี่ จอผักกาดของเราเสร็จแล้วนะคะ หอมมากเลย น่ากินมากค่ะ เสร็จแล้วทุกคน น่ากินจริงๆเลย แล้วละนะสู่เขา จอผักกาดใส่หมูสามจานเอ้ย หอมมากเลย